สวัสดีค่ะ วันนี้หมอวาดมานำเสนออาหารแม่หมอพลังเวทนะคะ แกงใบขี้เหล็กตีนไก่ยาอายุวัฒนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมหลักๆกันก่อนนะจ๊ะของส่วนผสมก็ตามที่หมอวาสแจ้งไปเนาะ และในส่วนของพริกแกงเราสามารถซื้อสำเร็จง่ายๆสบายๆมาทำได้เลย แล้วก็อาจจะโขลกเพิ่มในส่วนของความชอบกลิ่นกระชาย เราสามารถทำได้ หมอวาสก็จะทำแบบนี้ในวันนี้ค่ะ แกงใบขี้เหล็กใส่กะทิสูตรโบร่ำโบราณเลยนะคะ เครื่องแกงวันนี้ขออนุญาตซื้อสำเร็จมาในส่วนหนึ่ง และก็จะปั่นเพิ่มขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชาย ในส่วนของสูตรของแม่หมอวาสอีกชุดหนึ่งด้วยค่ะ เมื่อนำเครื่องแกงต่างๆมารวมกันเติมน้ำอุ่นนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนตีนไก่นะคะ เรามาล้างให้สะอาดตัดเล็บของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต้มในน้ำนะคะ แล้วใส่เกลือลงไปด้วยนะ ช้อนฟองออกได้เลยค่ะ
นึกว่ามันจะหมดแล้วสาไปแก่ๆไม่
ต้มนะคะ แล้วเดือดไปสักพักใหญ่ๆเนี่ยนะคะ
อะไร
ตีนไก่ก็จะเริ่มเปื่อยละโอ้โหน่าทานขึ้น
เป็นอะไรลูก
เริ่มพองตัวนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเราทำความสะอาดตีนไก่ดีๆนะคะ เขาก็จะใสสะอาดแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเรื่อยๆกันนะคะ มีใบมะกรูดยอดอ่อนค่ะ การปลูกไว้ที่บ้านจะสะดวกมากเลย เราจะได้กินใบมะกรูดยอดอ่อนตลอดเวลาเลยนะคะ อ่ะ เตรียมตัวใส่ลงหม้อตีนไก่ค่ะ
แค่นี้
เราต้องเตรียมตีนไก่ก่อนนะคะ เพราะตีนไก่เป็นอะไรที่เปื่อยยาก หลังจากนั้นเรามาเตรียมใบขี้เหล็กกันค่ะ ซึ่งหมอวาดปลูกไว้ที่บ้านนะคะ นี่คือโฉมหน้าคุณแม่ของหมอวาดนะคะ คุณแม่เป็นคนทำกับข้าวเก่งที่สุดเลยค่ะ
ที่บ้านนานะ แกงขี้เหล็กเนี่ยเขา ไม่มีการต้มอ่ะแกงดิบๆแบบนี้เลย ออกมาแล้วมันจะออกขม อร่อย ก็เหมือนกับไอเนี้ยเดี๋ยวก็ต้มแค่น้ำเดียวต้มแค่น้ำเดือดให้มันสลบเท่านั้นแล้วก็เราก็แกงเลย มันก็จะออกรสขมๆหน่อยๆแต่ขี้เหล็กสมัยนี้ไม่ขม ไงก็ไม่ขม
เอาเฉพาะยอดอ่อนๆเหรอคะแม่
ก็เอายอดอ่อนก็ต้องมินแก่บ้างเพราะว่าไม่งั้นถ้าอ่อนล้วนๆเลยแล้วมันลื่น มัน ไม่อร่อยอ่ะ ก็ต้องออกขมบ้างเอาออกแก่หน่อย แก่อ่อนรวมกันหมด
หมอว่าจะให้ดูลำต้นของเขานะคะ ต้นนิดเดียวกินทั้งปีเลยค่ะ
ต้องออกแก่หน่อย
นี่คือใบที่เราตัดแล้วก็เลือกเฉพาะส่วนที่เราจะกินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันค่ะ ระหว่างนี้นะคะเราจะตั้งไฟตั้งน้ำร้อนแล้วก็เอาใบขี้เหล็กของเรามาต้มนะคะ และคู่ไปกับหม้อไก่ค่ะ
ตัดเอาแก่ๆด้วยนะเนี่ย
อันนี้มาต้มไฟค่ะ ลวกใช่ไหมแม่
ต้มต้มให้มันสลดเฉยๆน้ำเดียว เดี๋ยวไม่ขม อยู่ได้แค่นั้น
ทางนี้นะคะก็ตั้งเคียงคู่กันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนำเครื่องแกงไปใส่กับตีนไก่ที่สุกแล้วนะคะ ที่กำลังเคี่ยวอยู่ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนเราเทเครื่องแกงลงไปแล้ว แล้วก็เด็ดมะกรูดเป็นชิ้นๆอีกสักหน่อยนึงค่ะ เพื่อความสวยงามและส่งกลิ่นหอมมีกลิ่นของน้ำมันมะกรูดออกมาค่ะ ขั้นตอนสำคัญนะคะ เราต้องใส่น้ำปลาร้าค่ะ
อุ๊ย
น้ำปลาร้าแนะนำเป็นน้ำปลาร้าขวดทั่วๆไปค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราปล่อยแล้วเราตั้งเดือดเลยนะคะ กับข้าวอร่อยยิ่งเดือดยิ่งร้อนยิ่งอร่อยค่ะ
ไอ้นั่นแล้ว รักษาเบาหวานได้ ยายดกกินเป็นปี๊บน้ำมัน
ระหว่างนี้นะคะ ใบขี้เหล็กสุกดีแล้วเราเอามาล้างซ้ำอีกหนึ่งรอบกับน้ำเย็นนะคะ บางทีก็เหมือนการนำน้ำขมออกจากใบนะคะ
เดี๋ยวไอ้เป็ด
โอ้ย ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาหั่นใบขี้เหล็กนะคะ นี่เป็นสูตรโบราณค่ะ ระหว่างที่ตัวน้ำแกงตีนไก่กำลังเข้มข้นอยู่ กำลังเดือดพล่านอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใบขี้เหล็กมาใส่ค่ะ จากที่หั่นเสร็จนะ
ไม่ต้องเคี่ยว
นำเสนอในตอนที่ใส่ผักเรียบร้อยแล้วเลยนะคะ ใส่แล้วค่ะ เป็นแบบนี้เลย
เขาก็ทำนายเอาไว้นะคะก็บอกว่ามันมาจากก็คล้ายๆกับนักโหราศาสตร์บ้านเราที่เคยพูดไว้เมื่อตอนทายดวงเมืองเมื่อต้นปีเป็นช่วงที่ดาวอังคาร
อืม คนเลยค่ะแม่ ใส่ใบมะกรูดอีกนะคะ บ้านหมอวาสชอบใส่ค่ะ ใครใส่ครั้งเดียวก็ได้นะ และรอเดือดตอนเนี้ยเราสามารถทานได้แล้วนะคะ แต่วันนี้หมอวาสจะทำสูตรใส่กะทิค่ะ เป็นสูตรโบราณ
อาจารย์คะเอ่อหลังจากสงครามน้ำมันค่ะตรงนี้นะคะ
เริ่มใส่กะทินะคะ วันนี้ใช้เป็นกะทิขวดค่ะหอมหวานมันเหมือนกันค่ะ
มาได้ยังไงคะอาจารย์
สงครามน้ำมันสาอุมันเกิดขึ้นก็เพราะว่า ซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นประเทศหลักสำคัญในการ ผลิตน้ำมันเนี่ยนะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มประเทศโอเปกเนี่ย เขามีสัญญากันกับรัสเซียซึ่งเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันเป็นอันดับสามของโลกเนี่ยว่าจะรักษาราคาน้ำมันให้มันคงระดับเอาไว้นะครับนี่ปรากฏว่า รัสเซียเนี่ย ไม่ไม่ ก็คือว่าพยายามที่จะ คับหรือว่าลดกำลังการผลิตลง นะก็คุยกันกับรัสเซียว่าจะลดการผลิตลงแต่ปรากฏว่ารัสเซียไม่เห็นด้วย
เดือดแล้วก็ทานได้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ
อนุความลง
ค่ะ
สามดู
ค่ะค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะวันนี้แหมก็นำข้อมูลจากซีกโลกตะวันออกกลางนะคะมามาเล่าให้เราได้ฟังกันว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างในแง่บวกลบนะคะเกี่ยวกับสงครามน้ำมันที่เกิดขึ้นในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า แบบนี้อาจารย์รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
เช่นเดียวกันครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังจะได้ฟังข้อมูลนะคะที่เกี่ยวข้องกับโลกอาหรับเอ่อเกี่ยว
ปิดนนทบุรีแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงใบขี้เหล็กตีนไก่สูตรโบราณใส่กะทิ อร่อยเครื่องเทศหอมฉุยดีต่อสุขภาพค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวคราวหน้าคุณแม่มนดบจะทำอะไรจะเอาภาพ และวิธีการทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อาหารแม่หมอพลังเวท ยาอายุวัฒนะ แกงใบขี้เหล็กตีนไก่ บ๊ายบายค่ะ